กางเกงพร้อม สูทพร้อม และนี่คือตัวแทนของ Easy Home Lift ค่ะ วันนี้นะเป๊กกี้พาคุณนะคะ มาถึง8ริ้วค่ะฉะเชิงเทรานะคะ บรรยากาศสงบร่มรื่นดีมาก วันนี้คือมาส่งมอบลิฟต์ให้คุณลูกค้านะคะ คือไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดอะไรอยู่ไกลแค่ไหน หรือว่าบ้านเป็นแบบไหนถ้าอยากมีลิฟต์ในบ้านง่ายๆกับ Easy Home Lift แล้วก็ติดต่อเรามาเลยค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านอิ่มใจอิ่มสุขนะคะ นี่ไม่มีใครเอาเราลงได้นอกจากลิฟต์ค่ะ และลิฟต์ที่ดีที่เงียบแล้วราคาดีนะภายในบ้านต้องนี่ค่ะ Easy Home Lift by คุณสุพลค่ะ สวัสดีค่ะครูอ้อ
สวัสดีค่ะ ส่วนบ้านไม้สัก2ชั้น เราก็มองหาตัวช่วยละว่าเราจะทำยังไงกับชีวิตบั้นปลาย
ค่ะ
ในส่วนของการขึ้นลงก็เลยมองว่า Easy Home Lift เนี่ยแหละค่ะ เป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับเรา คือเขาเข้าใจปัญหาของเราคือถามว่าเขารับฟังเรา
ค่ะ
และเขาเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น
ค่ะ
และเขาก็ยินดีที่จะ support เราด้วย
อุ้ยสบายใจ
สบายใจค่ะ
ลูกค้ามีความสุขนะคะ ทางเราก็มีความสุขเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แต่เอาจริงๆในท้องตลาดมีลิฟต์อยู่หลายแบรนด์หลายเจ้ามากๆเลยทำไมถึงแบบว่าถูกใจ Easy Home Lift
Easy Home Lift เนี่ย พี่ชอบตรงที่เขาเป็นคนไทย
ค่ะ
แล้วก็ พัฒนามานานหลายปีคือเรียกว่ามีประสบการณ์แหละ
ค่ะ
แล้วก็ผลิตในเมืองไทยอีก
ค่ะ
ดังนั้นเราไม่ต้องกังวลเรื่องเวลาอีกหน่อยเกิดมีอะไร
service อ่า
เสียหายอย่างเงี้ยเราจะไปหาที่ไหนอะไรยังไงบวกกับพอเราโทรไปคุยเบื้องต้นเฮ้ยราคารับได้นี่หว่า
ค่ะ ค่ะ ที่บอกว่าโอ้โหราคากระชากวิญญาณเลย
ดูข้อมูลเนี่ยนะคะใน YouTube ใน Facebook และ Line Official
ค่ะ
พอเราดูเสร็จเราก็จะเห็นข้อมูลกับรูปแบบต่างๆของบริษัท เราก็โทรติดต่อเข้าไปที่บริษัทเลยว่าเอ้ยเราขอเข้าไปที่บริษัทได้ไหม เข้าไปดูแบบแล้วก็เข้าไปทดลองใช้จริงเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีค่ะ แล้วเราก็เลยตัดสินใจเป็น Easy Home Lift นี่แหละค่ะ
เห็นไหมคะคุณผู้ชมว่าการมีลิฟต์ในบ้านนะคะมีแต่ประโยชน์นะคะแล้วลิฟต์ที่ราคาจับต้องได้เนี่ยก็คือคุณจะต้องจำชื่อนี้ไว้เลยค่ะกับ Easy Home Lift by Supol ค่ะเลิศ ชีวิตสบายๆชีวิต Easy Easy กับ Easy Home Lift by Supol ค่ะ รุ่นใหม่ลิฟต์บ้านระบบไฮดรอลิกห้องเครื่องไร้เสียงพร้อมให้บริการแล้ววันนี้